สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube และทางแฟนเพจ Hack Trade เจาะเกมการเงินนะครับ วันนี้เราก็มาอัปเดตตลาดนะครับ เตรียมตัวเทรดในวันที่ เจ็ด ตุลาคมกันนะครับสำหรับใครที่เป็น Full Time Trader หรือว่าเป็น Day Trade นะครับ คลิปนี้พลาดไม่ได้เลยนะครับ ว่าเราจะมีแผนการกันยังไงบ้างนะครับสำหรับ ที เอฟ อี เอ็กซ์ แล้วก็หุ้นนะครับ เรามาเริ่มจากอัปเดตตลาดเซ็ตกันก่อนนะครับ ก็เมื่อวานเนี่ยจะเห็นว่าเซ็ตเนี่ยเขาพยายามที่จะ break trend line เส้นกดแบบนี้ขึ้นมานะครับแต่ว่าในช่วงบ่ายเนี่ยก็มีการเปิดกดลงมานะครับ แล้วก็เทลงมาทั้งวันเลยนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นการบ่งบอกว่าตลาดเขาเอา trend line เส้นนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่เขาจะขึ้นไปได้เนี่ยจะต้องทำการเลื้อยออกข้างก่อน แล้วก็ถึงจะกลับมาจ่อเบรกแล้วก็เบรกขึ้นไปได้นะครับ ถ้าหากว่าต้องการที่จะขึ้นต่อ ในทางตรงกันข้ามนะครับ ถ้าหากว่าเขาเปิดกระโดดลงเนี่ยแนวรับแรกเนี่ยที่เราจะทำการวางแผนเพื่อเข้าซื้อหุ้นนะครับ เพื่อเล่นจังหวะ rebound นะครับ นั่นก็คือถ้าหากว่าตลาดเนี่ยลงไปแถวๆบริเวณ หนึ่งพันหกร้อย จุดนะครับ ก็เชื่อว่าหุ้นเนี่ยน่าจะมีแรงซื้อ rebound กลับขึ้นมานั่นเอง ไปดูกันที่ ที เอฟ อี เอ็กซ์ กันเลยนะครับสำหรับซีรีส์ Z นะครับผมก็อย่างที่ผมได้กล่าวไปนะครับว่าในวันก่อนหน้านะครับฟิวเจอร์เนี่ยก็ได้มาจ่อบริเวณนี้ ซึ่งถ้าหากว่าเขาสามารถที่จะกระโดดข้ามแนวนี้ไปได้เลยเนี่ยบ่งบอกว่าการขึ้นเนี่ยจะค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับผมแต่ว่าตลาดเนี่ยเขาก็เปิดกดลงมาครับ แล้วก็พยายามที่จะขึ้นมาทดสอบแนวบริเวณเดิมนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับพอตลาดเนี่ยตอนบ่ายโดนเทลงมานะครับ ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าสัญญาณ long ของเรานะครับ ที่ผมได้ long ขึ้นมาที่ เก้าหกสอง เนี่ยตรงนี้ก็ต้องปิดไปนะครับ ถ้าหากว่าใครเล่นสั้นเนี่ยก็ต้องติดตามเลยนะครับ เพราะว่าตลาดเนี่ยเขาเปิดกระโดดลงมาเลยนะครับ ถ้าหากว่าไม่รีบออกตรงนี้เนี่ยก็อาจจะออกไม่ทันนะครับ แล้วก็ต้องมาออกแถวๆบริเวณด้านล่างหรือว่าบริเวณการเด้งนี้นะครับสำหรับใครที่เล่นฝั่ง long กันมานะครับผมแต่ยังไงไม้นี้นะครับเราก็ได้กำไรกันมาอยู่ที่ประมาณ สิบ จุดนะครับผมแล้วก็เมื่อเช้าเนี่ยจริงๆมีจังหวะที่ผมได้ long เข้าไปเพิ่มด้วยนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น trend line นะครับที่เรามองว่าการย่อของเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะเด้งนะครับ แล้วก็เด้งขึ้นไปจริงๆนะครับ เมื่อราคาเนี่ยมีการลงมา test นะครับ แล้วก็ยืนแบบนี้นะครับ แต่ว่าก็ดับฝันนะครับ ก็ไม้นี้เนี่ยก็ทำได้แค่กำไรมานิดหน่อยเท่านั้นนะครับผม แต่ว่าเรามีไม้ก่อนหน้าที่เราตุนมานะครับ แถวแถวเก้าหกสอง ที่เขา break trend line เส้นกดตรงนี้มานะครับ ดังนั้นนะครับแผนในการเทรด ที เอฟ อี เอ็กซ์ เนี่ยถ้าหากว่าใครที่เข้าใจระบบเทรด scalping ของผมนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะ bias นะครับในการเล่นแบบเด้ง short นะครับ หรือว่าลง long นะครับ นั่นก็คือการเล่นแบบสวิงนั่นเองนะครับผมจังหวะ scalping ในกรอบแบบนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับผมว่าเราสามารถที่จะหาจังหวะในการสร้างกระแสเงินสดได้ เพราะว่าตลาดเนี่ยเขามีกรอบที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนทีเดียวเลยนะครับ มาต่อกันที่หุ้นเก็งกำไรนะครับ โดยผมก็ขอหยิบเอาหุ้นที่มีขนาดใหญ่หน่อยมาขึ้นเป็นตัวแรกเลยนะครับ นั่นก็คือหุ้น TRUE นะครับ จะเห็นนะครับว่าวันนี้เนี่ยก็ขึ้นมาจ่อเบรกค่อนข้างสวยนะครับ พร้อมกับ volume เนี่ยที่ค่อนข้างหนาแน่นนะครับ หลังจากที่เขาสามารถที่จะยิงขึ้นมาทะลุแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วตรงนี้เนี่ยเขาก็เบรกบริเวณด้านนี้ขึ้นมาได้นะครับ แล้วตรงนี้ก็เข้าหน้าเทรดเลยนะครับสำหรับใครที่ติดตามกันมาหรือใครที่เป็นนักเรียนของผมเนี่ยตรงนี้นะครับหุ้น TRUE เนี่ยผมก็ได้บอกแล้วนะครับว่าลักษณะนี้เนี่ยเขาเรียกว่า buy on dip นะครับ นั่นก็คือเมื่อราคาหุ้นเนี่ยมีการเบรกขึ้นไปแล้วก็ลงกลับมาทดสอบบริเวณแนวต้านเดิม จุดนี้นะครับก็เป็นจุดที่เราสามารถที่จะซื้อแล้วก็ถือไปได้นะครับ หลัก สองสาม วันขึ้นไปนะครับ เพราะว่าลักษณะนี้เนี่ยการที่เราเล่นหุ้นแบบนี้ก็ไม่ได้เป็นหุ้นซิ่งอะไรมากนะครับ ถ้าหากว่าเราไม่ได้ day trade เนี่ยเราก็สามารถที่จะวางแผนถือได้ด้วยนะครับผม ตัวต่อมานะครับนั่นก็คือหุ้นGUNKULนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่อยู่ในการบ้านเราของเมื่อวานนะครับผมซึ่งก็จะเห็นนะครับว่ากราฟเนี่ยก็สวยงามครับ นั่นก็คือตอนเช้านะครับ ถ้าหากว่าเขาไม่ได้หลุดลงมานะครับ แล้วก็กดลงมาหลุดแนวเดิมแบบนี้เนี่ย จุดนี้เนี่ยก็เป็นจุดที่น่าซื้อนะครับ ซึ่งผมก็ได้สอด bid รับเข้าไปนะครับ ที่แถวแถวบริเวณ อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า นะครับ นั่นก็คือแถวแถวบริเวณ ห้าบาทยี่สิบห้า ตรงนี้นะครับผม แล้วก็สามารถที่จะถือขึ้นมาได้นะครับผม ตรงนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่ากราฟยังไม่เสียทรงนะครับผม ดังนั้นเนี่ยพรุ่งนี้ตัวนี้ก็มีโอกาสที่จะเล่นต่อนะครับในมุมมองส่วนตัวของผมนะครับ แต่ทั้งนี้เนี่ยก็ต้องระวังด้วยเพราะว่าหุ้นที่ขึ้นมาติดๆกันเนี่ยโอกาสที่จะขึ้นไปแล้วก็โดนตบลงมาก็จะมีค่อนข้างสูงนะครับ ตัวต่อมานะครับนั่นก็คือหุ้น NEX นะครับ ตัวนี้นะครับก็มี pattern ที่น่าสนใจนะครับสำหรับการเก็งกำไร นั่นก็คือราคาเนี่ยเขาลงมาทำกรอบแบบนี้นะครับ เป็นกรอบเล็กๆที่บริเวณด้านล่าง แล้วก็วันนี้เนี่ยสามารถที่จะเปิดกระโดดขึ้นมาได้นะครับผม ซึ่งถ้าหากว่าใครไม่ได้มีหุ้นตัวนี้อยู่ในพอร์ตเนี่ย ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะนำเข้า watchlist ในการเก็งกำไรได้แล้วนะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าเขาสามารถที่จะ break trend line เส้นกดแบบนี้เนี่ยโอกาสที่เขาจะวิ่งขึ้นไปต่อเนี่ยก็จะมีค่อนข้างสูงนะครับ แบบนี้เนี่ยผมก็จะเอาเข้า watchlist ในการ day trade วันต่อไปทันทีครับ ตัวต่อมานะครับนั่นก็คือ PAF นะครับหรือว่า PAF นะครับ จะเห็นนะครับว่ารูปแบบเนี่ยแทบจะเหมือนกับหุ้น NEX เลยนะครับ นั่นก็คือราคาเนี่ยชนเส้นกดนี้อยู่นะครับ เพิ่งจะมี volume เข้ามาในวันนี้ ดังนั้นเนี่ยแผนการเล่นพรุ่งนี้ก็ค่อนข้างชัดนะครับสำหรับใครที่เป็น day trader ลักษณะเดียวกันครับ แต่ทั้งนี้เนี่ยก็ต้องจับจังหวะนะครับ แล้วก็ใช้ความรู้ในการดู bid offer ต่างๆ ประกอบด้วยนะครับ แล้วก็หาจังหวะในการที่จะเข้าซื้อขายด้วยตัวเองกันนะครับ ต่อมานั่นก็คือหุ้น EP นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นตัวที่ไม่ได้ติด Top Gainer นะครับ แต่ว่ากราฟเนี่ยมีความน่าสนใจนั่นก็คือสามารถที่จะยืนแถวๆบริเวณ Trend Line แบบนี้ได้นะครับผม แล้วก็มี volume ที่เข้ามานะครับใน ticker ซึ่งผมก็เห็นในระหว่างวัน แล้วก็คิดว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยอาจจะทำการพักตัวเสร็จนะครับ ทั้งนี้นะครับ mindset ในการ day trade ของผมนะครับ การที่เราเตรียมหุ้นไว้หรือว่านำหุ้นเข้ามาใส่ watch list เนี่ยไม่ได้แปลว่าเราดูเขาแค่วันเดียวแล้วพอวันต่อมาเขาไม่ขึ้นเนี่ยก็ปล่อยไปเลยนะครับผมหลายๆตัวเนี่ยผมดูไปนะครับแล้ววันต่อมาเนี่ยเขาไม่ได้ขึ้นนะครับแต่ว่าเขาก็มาขึ้นในวันถัดไปนะครับแบบนี้นี่ก็ถือว่าเป็นหน้าที่ของ Day Trader นะครับที่จะต้องติดตามต่อเนื่องกันไปนะครับผมอย่างที่ผมชอบยกตัวอย่างให้ฟังนะครับว่าเปรียบเสมือนการที่เราล่าสัตว์นะครับถ้าหากว่าเราเห็นสัตว์ป่าต่างๆที่วิ่งผ่านหน้าไปเนี่ยแล้วเราเห็นว่าเขามีร่องรอยให้เราสะกดรอยต่อไปได้เนี่ยเราก็ต้องติดตามเขาต่อไปนะครับ ตัวต่อมานะครับนั่นก็คือหุ้น VPO นะครับตัวนี้เนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมเทรดนะครับผมซึ่งก็ผมได้มี bias ในทางที่ดีนะครับกับหุ้นที่เป็นกลุ่มปาล์มออยล์นะครับเพราะว่าเขามีกำไรที่เติบโตแบบนี้นะครับทั้ง VPO แล้วก็ ยู แวน นะครับผมสองตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับผมลักษณะเนี่ยเมื่อเขาเบรกขึ้นไปแล้วโดนตบลงมาแล้วยังพักตัวอยู่เนี่ยเราก็สามารถที่จะหาจังหวะในการเก็งกำไรได้นะครับผมซึ่งทั้งสองตัวเนี่ยราคาเนี่ยก็สามารถที่จะยืนอยู่ได้นะครับผมไม่ได้ถูกกดลงไปให้เสียทรงนะครับกราฟเนี่ยยังอยู่ในทรงบริเวณจ่อเบรกด้านบนอยู่ก็ลองไปจับจังหวะกันดูนะครับ ตัวต่อมานั่นก็คือ CNT นะครับผมวันนี้เนี่ยก็ค่อนข้างผันผวนทีเดียวเลยนะครับผมเพราะว่าตบลงตบขึ้นนะครับผมเรียกได้ว่าในวันเนี่ยก็อาจจะเมากันได้นะครับผมก็เรียกได้ว่าตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะกระชากกลับมายืนได้นะครับผมซึ่งรูปแบบนี้เนี่ยสำหรับ Day Trade เนี่ยทำไมผมถึงชอบนะครับเพราะว่าบางครั้งนะครับตลาดหุ้นเนี่ยมันก็ไม่ได้มีความตรงไปตรงมานะครับเราอาจจะมองว่าหุ้นเนี่ยยืนได้แล้วก็ขึ้นไปแล้วก็มาไล่ซื้อนะครับบริเวณเบรกแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเทรดเนี่ยมันก็ไม่ใช่รูปแบบนั้นนะครับเพราะว่ามันมีเรื่องของเหลี่ยมนะครับในการเทรดเช่นการที่มีการกระชากให้หลุดแนวรับไปก่อนแล้วก็ค่อยกลับมายืนใหม่แล้วก็ค่อยเป็นจังหวะที่จะยิงกลับขึ้นไปใหม่นะครับตรงนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับที่ผมนำมาสอดแทรกให้ฟังนะครับผมซึ่งอาจจะไม่ค่อยได้มีคนพูดถึงเรื่องนี้เท่าไหร่นะครับผมก็จะเห็นว่าราคาหุ้นเนี่ยถูกกดลงไปแล้วก็กลับมายืนได้นะครับผมก็ลองติดตามกันต่อไปนะครับ ตัวต่อไปนะครับนั่นก็คือ CPT นะครับ CPT นะครับก็เป็นหุ้นที่จ่อเบรกขึ้นมาแบบนี้ซึ่งก็เป็นหุ้นที่อยู่ในการบ้านของเราในวันก่อนหน้านะครับผมเพราะว่าราคาเนี่ยเขาอยู่โซนบนนะครับการที่เราเป็น day trader เนี่ยเราต้องการหุ้นที่เขาขึ้นเลยใช่ไหมครับอย่างที่ผมเคยได้เขียนไปในหน้าเพจนะครับหรือว่าเคยได้พูดไปในห้องไลน์ก็ตามนะครับว่าการที่เราเทรดเนี่ยมีทั้งสองแบบนะครับนั่นก็คือหุ้นที่เราซื้อแบบรอได้กับหุ้นที่เราซื้อแบบต้องขึ้นเลย ซึ่งในการ day trade เนี่ยผมก็จะมองหาแต่หุ้นที่ซื้อแล้วพร้อมที่จะขึ้นเลยเท่านั้นนั่นเองนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการบ้านที่นำมาฝากกันนะครับผมก็อย่าลืมนะครับว่าตัวเดิมๆนะครับที่เราเคยคุยกันไว้ก็ไม่ได้ว่าเลิกดูนะครับผมก็สามารถที่จะติดตามกันต่อไปได้ ส่วนใครที่อยากจะเรียนคอร์สกับผมนะครับแบบจริงๆจังๆ แล้วก็อยากที่จะปรึกษากันส่วนตัวนะครับแบบ private ก็สามารถที่จะทักเข้ามาทาง ไลน์ของผมได้นะครับผมก็มีคอร์สฉบับเต็มนะครับที่ให้ได้ลงเรียนกัน หรือว่าถ้าใครที่เป็นมือใหม่นะครับเพิ่งมาดูคลิปนี้ยังไม่เคยเปิดพอร์ตไม่เคยมีพอร์ตหุ้นเนี่ยก็สามารถที่จะเปิดกับผมได้นะครับทางลิงก์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับผมสามารถที่จะคลิกเพื่อเปิดบัญชีได้นะครับผมใครที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็แชร์เข้ามากันหน่อยนะครับผมจะได้นำเรื่องนี้นะครับมาแชร์เป็นสาธารณะสำหรับหุ้นที่ผมเตรียมที่จะเทรดนะครับในวันถัดๆไปนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแผนการเทรดหุ้นแล้วก็ ที เอฟ อี เอ็กซ์ ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่กำลัง Survivor Trade หรือว่ากำลัง พึ่งเข้าสู่การเป็น Full Time ผมก็พยายามที่จะอัพคลิปให้ได้บ่อยที่สุดนะครับเพื่อที่จะได้เดินไปด้วยกันนะครับผมสำหรับเทรดเดอร์ทุกคนสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ